สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดฝ้ากระจุดดำค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยลดสิวด้วยนะคะ เป็นสูตรที่มีหลายคนทำแล้วเห็นผลแล้วก็นำเอามาแชร์ค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือใบตำลึงค่ะสำหรับใบตำลึงเขาก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดฝ้ากระจุดดำช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยลดสิวด้วยค่ะสำหรับใบตำลึงนะคะก็ให้เรากะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะจะใช้ สามสี่ ใบ ห้า ใบก็ได้ค่ะจากนั้นก็ให้เราบดให้ละเอียดหรือว่านำไปปั่นให้ละเอียดก็ได้นะคะหลังจากที่เราปั่นจนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าบดจนละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้กาแฟดำค่ะหรือจะใช้เป็นกาแฟ ทรี อิน วัน หรือจะใช้เป็นกากกาแฟก็ได้ค่ะกาแฟเขาก็ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยในการผลัดเซลล์ผิวช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะทุกคนในสูตรนี้เราจะใช้กาแฟ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใช้น้ำมะเขือเทศค่ะถ้าใครที่ไม่มีน้ำมะเขือเทศจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะหรือจะใช้เป็นวิตามินซีก็ได้ค่ะหรือจะใช้เป็นนมรสจืดหรือว่านมเปรี้ยวก็ได้ค่ะสำหรับน้ำมะเขือเทศเขาก็จะช่วยทำให้ผิวเนียนเปล่งปลั่งค่ะแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยค่ะแล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำต่างๆได้อย่างดีเลยนะคะในสูตรนี้เราจะใช้น้ำมะเขือเทศ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรนี้ถ้าเราทำไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานหลายวันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าหรือว่าลำคอของเราได้เลยนะคะมาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดหรือว่าโฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ค่ะสูตรนี้ก็สามารถจะทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะส่วนใครที่มีฝ้าหนาๆก็สามารถจะทำได้ทุกวันได้ค่ะส่วนใครที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะเพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ก็ไปทดลองทำดูได้นะคะเป็นสูตรที่มีคนทำเห็นผลแล้วก็นำเอามาแชร์ค่ะคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ